สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทำตู้ชั้นวางของกันครับ ตู้ลูกนี้มีความสูงอยู่ที่1.49 เมตรนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 3 ช่อง เริ่มต้นด้วยเราตัดไม้มาขนาด 149 ความกว้างอยู่ที่ 94 เซน ความลึกอยู่ที่ 18 เซน จากนั้นเรามาขีดเส้นแบ่งช่องเอาไว้ก่อน แบ่งเป็น 3 ช่องเท่าๆกันครับ ตู้ชุดนี้ผมจะเอาไปทำเป็นตู้บุผนังนะครับ ต่อมาเริ่มประกอบเราก็ทากาวครับ แล้วยิงประกอบชิ้นแรกแล้วก็เป็นชั้นต่อไปเลยครับ ไม่ต้องประกอบเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเราประกอบเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะใส่ตรงกลางยาก เราใส่เรียงไปเลยครับ 1 2 3 4จากนั้นมาใส่อันสุดท้ายครับ อันที่ 4 และเราจึงมาปิดอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น 3 ช่อง ทุกครั้งที่เราทำงานไม้เราต้องใช้กาวนะครับ เป็นกาวลาเท็กซ์จากนั้นเราก็ปิดแผ่นข้างก็จะเป็นตู้ชั้นวางของ 3 ชั้นแล้ว แต่ผมจะแบ่งเป็นอีกแนวยืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการวางสลับกัน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ ตอนยิงให้ระวังมือด้วยนะครับ อย่าเอามือเข้าไปจับใกล้กับตำแหน่งที่เรายิงมาก ถ้าเรายิงเกิดแฉลบออกข้างเนี่ยอาจจะโดนนิ้วเราได้ จากนั้นเรามาดามเอาไว้ก่อนครับ แล้วก็จับฉากให้ได้ฉากก่อนทั้ง4ด้าน โดยการเอาไม้มายิงบังคับเอาไว้ก่อน เพื่อก่อนที่เราจะบิดแผ่นหลังเนี่ยตู้จะได้เข้าฉาก ใส่ทั้ง4มุมเลยครับ ผมยังดึงตรงกลางเอาไว้ด้วยกันไม้ตรงกลางเนี่ยอาจจะเด้งงออยู่ จากนั้นเราก็มาผ่าไม้ครับ ผมใช้เป็นไม้อัดนะครับ เป็นไม้แผ่นหลังเที่ยวนี้ เพราะว่าต้องการประหยัดด้วย แล้วก็ไม้ไม่พอแล้ว ใช้ไม้อัด3 มิล ไม้อัดยาง เอามาผ่าออกนิดนึง จากนั้นเราก็มาทากาวไม้เตรียมปิดแผ่นหลังครับ ทาทุกจุดเลยนะครับ ใช้ไม้อัดปิดแผ่นหลังเข้าไป ตำแหน่งนี้ยกทีดีครับยกแล้ววางเลย ถ้าเราวางไม่แม่นกาวอาจจะเลอะได้ ผมใช้แม็ก 15 มิลยิงนะครับเพราะว่าไม้อัดบางแค่3 มิลเอง ก็ยิงไป ช่วงระยะห่างของการยิงก็ประมาณ10 เซนครับ ยิงไปรอบทั้งหมดที่เป็นโครงไม้เลยครับ ทุกคนสามารถฝึกลองทำได้นะครับเราฝึกทำเองด้วย ตัวเองก็ได้ครับ ฝึกจากงานเล็กๆไปก่อนครับ กลางเราก็เอาไม้บรรทัดมาทาบครับแล้วยิงเพื่อให้ได้แนวตรงครับ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมา เพื่อจะถอดไม้ที่เราดามเอาไว้ออกเพราะตอนนี้มีไม้แผ่นหลังบังคับแทนแล้ว ตู้จะแข็งแรงขึ้นแล้ว จากนั้นผมมาเพิ่มชั้นแนวยืนอีก3ช่องครับ ผมจะ ใส่วัดเข้ามาเนี่ยประมาณ40 เซน1ช่องแล้วที่เหลือก็ตามที่เขาเหลือเลยครับแล้ววางสลับกันครับ อันล่างผมก็จะใส่40 เซนพออันที่2เนี่ยผมจะมาอีกฝั่งหนึ่ง พออันที่3ก็ไปฝั่งเดียวกับอันแรก แต่ผมจะใส่ อันแรกกับอันที่3ก่อนนะครับเพื่อให้ไม้เนี่ยบังคับตรง และเราจึงมาใส่อันกลาง ทำแบบนี้นี่หนึ่งก็คือจะได้อีกรูปแบบหนึ่งของการเป็นตู้นะครับ แล้วก็ความแข็งแรงของชั้นด้วยเพราะสังเกตว่าไม้ผมจะหนาแค่10 มิลเอง ถ้าเราไม่เสริมเนี่ยไม้อาจจะ มีอาการให้ตัวครับถ้าเราวางของหนักๆเนี่ยอาจจะไม่อยู่ เมื่อเรายิงเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมายิงไม้แผ่นหลังติดกับไม้แผ่นที่เรายิงเมื่อกี้ไปอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราปิดแผ่นหลังเนี่ยยังไม่ได้ใส่ ชั้น3อันนั่นที เราวัดตำแหน่งให้ได้ตำแหน่งเดียวกัน กะระยะให้อยู่ที่กึ่งกลางของไม้แผ่นพอดี จากนั้นก็ใช้ไม้ทาบแล้วยิง ทั้ง3จุดเลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยให้กำลังใจผม ด้วยการกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์มาได้นะครับเสร็จแล้วครับตู้ขอบคุณมากครับ